โอเคเนาะ
ได้ครับ
มาแหละพี่นิดนึงมีอะไรพี่นิดนึงอ่ะมา
ได้ครับ
เดี๋ยวมา
boost
ก็เราไม่ต้องพูดน้อยแล้วเพราะว่าไม่สำรวมแล้วตอน
energy
อ่
อ่ะ
นี้
า
boost energy พี่นิดนึง
เราสำ
บูเดจีให้ได้เลยนะ
ลูก
<laughs>
นี่สามคู่สามคู่
เอาสามคู่แล้ว
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกไม่ออกนะลูกไม่
ไม่ออมนะมา
เออไม่ออกไม่ออก
ออกโอเค
นะ
สามแสนไม่มีแล้วตรงเนี้ย
<laughs> นั่งมองหน้าอยู่ข้างหลัง
<laughs> ครับผม <laughs>
เก็บอยู่นะ
อืม
<laughs>
อ่ะเริ่ม
ครับ
มา
อ่ะยังไง
แนะนำตัวก่อนนะครับหรือไงครับ
ได้เลยได้เลยได้เลย
รู้จักกันแล้วใช่ไหมฮะ ได้เลยใช่ไหมฮะ
ถ้างั้นขอถามทุกคนว่าเราชื่ออะไรครับ
<laughs>
<laughs> โอเค
คอมเมนต์เข้ามา
คอมเมนต์เข้ามาฮะชื่ออะไรครับ
คอมเมนต์เข้ามาได้ฮะ อ่า
โอเค
ทางการนิดนึงสวัสดีสักหน่อยก่อนนะครับเนาะ
ครับได้ครับครับ
ครับห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Not ครับผมครับผมบดนะครับรับบทเป็นนักคุณครับ
น็อตครับ ครับผมโอ๊ตครับรับบทเป็นพัสสะครับ
อ่ะเรื่องนี้โคจรเข้ามาอีกหนึ่งเรื่องที่คู่กันแบบสับๆกับอีกหนึ่งจักรวาล
ครับผม ครับ
ของซีรีส์มันยังไงบ้างเรื่องนี้มันจะ up level ยังไงไหนเล่าให้แฟนหน่อย
อืม
ก็ถ้าเป็นเรื่องเดิมเนาะอย่างในเฮียเนี่ยก็จะเป็นแบบในโลก
อืม
ปกติ
อ่าใช่
ในชีวิตประจำวัน normal life ของเราแต่ว่าพอในเป็นในเรื่องของ part ของ Omega Verse เนี่ยมันก็จะมีความพิเศษบางอย่างในเรื่องของแบบกลิ่น
อืม
ฟีโรโมนหรือว่า
อืม
อัลฟาโอเมก้าคำพวกนี้ต่างๆหลายๆคำเนี่ยที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์เรื่องเนี้ยทุกคนจะได้เจอในซีรีส์เรื่องนี้หมดเลย
อ่ะฮะ
อืม
ใช่
อืม
ก็ความแตกต่างคือมันแตกต่างกันชัดเจนเลยครับก็เหมือนกับว่า
อืม
character ในเฮียบอกไม่ชอบเด็กอะครับ
ครับ
อืม
ก็จะเป็น character ที่เราเล่นแทบจะเป็นตัวเองกันมากๆเลยแ
อืม
อ่า
ต่พอมันเป็นซีรีส์เรื่องน็อตเนี่ยครับเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนอะไรไปเยอะเลย
ครับ
เราต้อง
อืม
พยายามจินตนาการในสิ่งที่เรามองไม่เห็น
อ่า
ใช่ครับแล้วก็เหมือนกับว่าเราต้องทำให้คนดูเชื่อให้ได้
อืม
ครับ
ใช่แรกๆคือเราทำกันบ้านกันแบบ เละทำยังไงก็แบบว่าทำไม่ได้
อืม
ใช่
ทำออกมาแล้วคนมองไม่เห็นภาพเนี่ยครับ
อ่า
ใช่แต่จนเราเวิร์กช็อปมาเรื่อยๆแล้วก็วันเมื่อวานคิวที่หนึ่ง
อืม
ก็หลักๆก็จะมีแค่โบ๊ท-โอ๊ต
ใช่
อ่า
ในการเข้าซีนตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ยฮะก็เหมือนกับว่าผู้กำกับบอกว่า ก็ เกินคาดมากๆกับสิ่งที่วางไว้
อ่า
อืม
ใช่ครับพวกเราสองคนรู้สึกว่าแสดงว่าเราสองคนก็ถือว่าตีบทได้พอสมควรแล้วตอนนี้
ใช่ครับก็คือถือว่าที่เราแบบเหนื่อยทำกันบ้านกันมาแล้วก็ใช้ความ
เออ
ใช่
ตั้งใจกันมาก็คือแบบพอมันมาแสดงให้ผลให้เห็นเมื่อวานว่าที่เราพยายามกันมาเนี่ยไม่เสียเปล่าด้วย
อืม
ใช่ครับ
จักรวาลของทั้งคู่มาเจอกันเนี่ยแบบเราต้องเล่นเป็นคนรวย
ครับ
อีกคนก็เล่นเป็นคนรวยด้วยหรือเปล่าฮะ
จริงๆ
อ่าอ่า
แอบรวยคนนี้เขาแอบรวย
เออ เอ
อ่า
ในเรื่อง
อ
แอบรวยแอบรวย
ใครด้วยกว่ากัน
ใครรวยกว่ากัน
โอ้โห
โอ้ยตอนนี้บอกไม่ได้เลย
หรา
เดี๋ยวจะ300,000นะครับเพราะว่า
เออ
<laughs>
ในชีวิตจริงไม่รวยนะครับ
เอาในซีรีส์ในซีรีส์ในซีรีส์
<laughs> อ่ะ ในซีรีส์ก็ถ้าเป็นในซีรีส์เนี่ยก็นักคุณน่าจะอาจจะเห็นก็คือในไพลอตเนาะ
อืมอืม
นักคุณดูรวยกว่าเห็นเลยแหละ
ใช่
ฮะเขาเรียกว่ารวยออกหน้า
เออ
ของหน้าออกตา
อันนี้เขารวยภายใน
ขี้อวด ขี้อวดไม่อันเนี้ยรวยภายในหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้าภายนอกมองอ่ะก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่แบบว่าเรียนจบหางานทำ
<laughs> อืม ครับ
ครอบครัวปกติปานกลางเนี่ยฮะแต่ในชีวิตจริงของพัสสะที่อยู่ในเรื่องนั้นก็คือ
อ่า อืม
ไม่รู้เบื้องหลังชีวิตครอบครัวเลย
อ๋อ
ใช่ก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่อยู่คนเดียวมาโดยตลอด
อืม อืม
อุ้ย
จะมีพ่อคอยเลี้ยงส่งดูแลแค่นั้น
อ่า
ใช่ส่วนแม่ก็เสียตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยฮะ
อื ม
อืม
ใช่ก็เหมือนกับว่าพัสสะก็คือเป็นคนที่ innocent ในเรื่องแบบ
โอเมก้าเวส
ทั้ง Omegaverse ทั้งโอเมก้าหรือว่าเป็นอัลฟาอย่างเงี้ยคือไม่มีความรู้ตรงนี้เลย
ไม่รู้จักเลยกลิ่นคืออะไรไม่มี
ใช่ใช่
เหมือนกี่ตัวลูก
ใช่อ๋อ
ไม่เหมือน
จบไหมจบ
ดมไหม
ฮะเปรี้ยวๆนิดนึงนะ
ไหม
เอ้ย
จบไหมโอเค
ในเรื่องมันก็มีความแฟนตาซีนะอย่างที่บอกมาคือเราต้องจินตนาการหากันยังไงบ้างแต่ละคน
ครับผม อ๋ออย่าง ซีนที่แบบอย่างทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าอัลฟาและโอเมก้าสามารถที่จะปล่อยฟีโรโมนหรือว่ากลิ่นเฉพาะตัวได้อะไรเงี้ยเวลาที่เราเหมือนจะเป็นซีนที่เราจะต้องได้กลิ่น
อ่า
หรือว่าแบบมันต้องแสดงออกมาให้เห็นได้จริงๆว่าเรากำลังได้กลิ่นนั้นอยู่แล้วก็มี
ใช่ อืม
action กับอาการที่ได้รับกลิ่นนั้นยังไงอะไรเงี้ยให้แบบให้คนได้รู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ได้แบบ อยู่ๆก็จ่อมแล้วก็อ๋อหอมจังอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับเราต้องแบบมีอาการที่แบบรู้สึกว่า
อ่าใช่
ต้องมี react ไหม
โหกลิ่นนี้หอมมาก
อ่า
ฉันอยากได้กลิ่นนี้อีกอะไรแบบเนี้ยให้แบบออกมาให้ชัดให้คนดูเข้าใจ
อ่า ใช่ครับนี่แหละครับ
pilot ที่ออกมาก็เรียกได้ว่าได้รับกระแสค่อนข้างจะ
ครับ
อืม แป๊บเดียวทะลุล้าน
ยังไงกดดันไหมพอแบบพอกระแส pilot มันออกไปทุกคนก็แบบเฮ้ยอยากดูแล้วอยากเห็นแบบ มิติใหม่คาด
คาดหวังเขาคาดหวัง
อืม
หวัง
อืม
แล้ว
ของผลงานที่ออกมาเป็นไงบ้างพอเราได้รับ feedback กลับไปเราแบบคุยกันหนัก หรือแบบมีการแบบ
โอ้
โอ้โห กดดันว่ะอะไรเงี้ยมีไหม
หนักเลยครับหนักหนักในช่วงแรกๆเนาะ
ครับ
เหมือนกับเราก็กลายเป็นว่าเราไปเครียดกับบทไปด้วยเลยไปเครียดกับ
อืม
character ที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เหมือนกับว่าเราก็ต้องทำการบ้านอย่างที่บอกทำการบ้านกันหนักมากๆเหมือนกับว่าเปลี่ยนชีวิตปกติที่แบบว่าเราเป็นเด็กซนๆอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
เราต้องสุขุมมากขึ้นเราต้องดูโตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
รู้สึกคาดมีความคาดหวังแบบจากแฟนๆที่ชื่นชอบในตัว pilot มาเยอะมากๆครับ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆพวกเราก็ไม่ได้มองว่าความกดดันตรงนั้นมันเป็นพลังงานลบหรือว่าทำให้ชีวิตเราต้องใช้ชีวิตภายใต้ความกดดันอะไรแต่มันคือแรงผลักดันด้วยที่ทำให้เราเนี่ยจะได้พัฒนาผลงานให้ดีขึ้นด้วยครับ
อืม ใช่ครับ
แต่ว่าผู้กำกับเขาก็ชมมาแล้ว
ครับใช่
ว่าเราทำได้ดี
นั่นแหละครับมันคือแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบว่า
ใช่แรงผลักดัน
active ตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็น character นั้นได้มากที่สุดด้วยใช่ครับ
เออเขาชมเอาใจเราปะวะ <laughs> อ่าดีดีใช่ไหมดี
ดีเราเล่นดี
pilot อ่ะมันมีตอนนึงเหมือนตอนสุดท้ายที่แบบ
ครับ
ถ้าอยากมีลูกแดดก็ต้องขยันนะหนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมัน
เออ
นะ
จะมีไหมลูกอ่ะ หรือยังไง
รอติดตามดู
ใช่ครับเพราะว่าเอาจริงๆเรื่องนี้ยังถ้าพูดไปอาจจะ300,000ไม่ใช่ละอาจจะเป็น
<laughs>
หลายบาท
หลายบาทเลยหลาย
500,000 หลายบาทแล้ว
เออ
บาทหลายบาท
ใช
นะฮะ
่
ก็ลองติดตามดูในซีรีส์อาจจะมีให้เซอร์ไพรส์อะไรก็ไม่รู้ลองดูครับ
อ่า
แต่ว่าบางคนเขาอ่านมา
ครับ
ทีนี้ในตัวที่เราต้องแสดงออกมากับตัวนิยายที่เขาในวรรณกรรมของเขาเนี่ยมัน ต่างกันหรือมันเหมือนกันหรือไง
อืม ในมุมมองผมก็อาจจะต่างกับสิ่งที่อ่านมาอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนิดนึงอะครับแต่ว่าเราก็ยังคง
อืม
concept ของ Omega Verse ไว้อยู่
อ่า
ใช่ครับผม
ใช่ซึ่งแต่ละคนก็จะแบบว่า เรียกว่าไงอ่ะ
อย่างถ้าเป็นใน Omega Verse เนี่ยของมันจะมี
อืม
main ของมันอยู่อย่างที่ผมพูดอาจจะพูดไปแค่4อย่างนะอาจจะพูดไม่หมด
อืมอืม อ่า
อัลฟาโอเมก้าฟีโรโมนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพอมาในเป็นใน part ของนักเขียนแต่ละคนที่เป็นคนประพันธ์วรรณกรรมนั้นๆนะครับก็จะมีกฎบางอย่างที่ตั้งขึ้นมาบางเรื่องอาจจะมีการฉีดยาระงับอาการ
อ่า
heat
อ่า
ไหมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็แล้วตาม
ใช่
อืม
แต่ว่าใน verse นี้ของเราก็จะมีกฎบางอย่าง
เออ
อย่างบางคนอาจจะได้ยินคำนี้เพิ่มเข้ามาในเรื่องในพล็อตของเราก็คือ soulmate
อ่า
อ่า soulmate ใช่
ซึ่งคำว่า soulmate เนี่ยจะส่งผลยังไงก็ต้องติดตามใน
ติดตามเลย
การผูกพันธะ
Knot ครับผมใช่
ก็คือความสนุกความสนุกอะไรทุกอย่างก็ยังมีอยู่ในเรื่องอยู่แล้ว
ใช่
แน่นอนครับยัง
แต่เรื่องนี้รู้สึกว่าครบรส
ใช่
ครบรสกว่า เรื่องก่อนที่เราเคยเล่นเนาะ
ครับ
รู้สึกมีอารมณ์หลากหลายอารมณ์มากๆครับแล้วก็มีความแบบคาดเดาอะไรได้ยากพอสมควรเลยครับ
บางคนแบบ ใช่ เห็นใน pilot โอ้สีดู dramatic มากๆเลยอาจจะดูเป็นแบบ
ใช่
เนี่ย
ดูเป็นหนังฆาตกรรมหรือเปล่า
อ่า
มันอาจจะ comedy ก็ได้นะครับ
ให้แฟนๆเดา
ไม่รู้เรา
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้ฮะ
มันมีความกินแซ่บอยู่ในนั้นนะ
กินแซ่บ
แน่นอนว่าโบ๊ท-โอ๊ตเล่นด้วยกัน
กินส้มตำ
<laughs> เล่นด้วยกันก็จะต้องกินส้มตำอยู่แล้วครับผม
<laughs> ใช่
น้องๆอ่ะเขาให้ฉายาเราว่าเราแบบเป็นคู่แบบพี่ที่นำแบบสอนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหุ่นเรื่องซีน
ใช
love เรื่องอะไรเรารู้สึกไงบ้างกับการที่น้องๆแบบ
่ เขาเชิดชู
เชิดชู
ใช่เชิดชูเรา
อ่ะใช้คำว่าเชิดชูละกัน
เป็นรุ่นพี่แบบอย่าง
ก็
แบบอย่าง
ต้องขอขอบคุณนะครับ
โอ้โห โอ้โห ได้ที่เอาอันนี้เอาซะหน่อยขอซะหน่อยขอซะหน่อยขอซะหน่อย
ครับ เอาหน่อย ไหนๆก็พูดแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
เออ
เจมส์เขาบอกว่าเราอ่ะเป็นเหมือนแบบต้นแบบ
เป็นไอดอลของเขาเรื่อง
หุ่นแบบไอดอลแบบใดๆ
เป็นโมเดลการปั้น
เออเขาถามกันตลอดเขาถามกันตลอด
โมเดลการปั้นหุ่น
หุ่นดูแลตัวเอง
อ๋อและโมเดลในการปั้นหุ่นใช่ไหมครับ
อ่าเขาถามตลอด
จริงๆเจมส์ก็ไม่ได้หุ่นไม่ดีนะครับน้องก็หุ่นดี
อ่า
ก็ต้องติดตามในซีรีส์นะครับ
อ่า
เก่งว่ะ
เออ
แสดงว่ามีจุดขายทั้งเรื่องเหมือนกัน
ก็จริงๆไม่ได้อยากจะบอกว่าตัวเองเป็นต้นแบบในเรื่องของความ หุ่นดีหรืออะไรพวกนั้นแหละครับอยากเป็นต้นแบบในเรื่องของความพยายามให้น้องๆมากกว่า
อ่า
อ่า
น้องเขาจะได้แบบพี่เขาพยายามมีความพยายามถ้าเกิดมีความพยายามไม่ว่าเราจะทำอะไรต้องสำเร็จแน่นอนครับ
เออ เอาไว้ซะหล่อเลย
ล่าหล่อปะล่ะ
หล่ออยู่แล้วเนี่ย
ไอ้
ไม่ถามตัวบ้าง
ครับ
ครับ
เขาเปลี่ยนไปเยอะไหม
โอ้เยอะจริง
เหนื่อยไหมเวลาอยู่กับเขาเนี่ยตอนเนี้ย
ๆไม่ตอนแรกๆผมเหนื่อยเพราะว่าโบ๊ทเป็นคนแบบ energy สูงแต่หลังมาเริ่มปรับตัวกันได้
อ่า
เริ่มรู้ว่าโบ๊ทเป็นยังไงก็เริ่มแบบว่าเออก็เอออไปตามปกติเพราะแบบในชีวิตประจำวันของโบ๊ทอยู่แล้ว
ก็เรียกว่า มีคำนี้บ้างไหมว่าไปเล่นคนอื่น
ไม่มีเพราะจะเป็น feel โบ๊ทจะเข้าใจผมว่าถ้าช่วงไหนผมแบบอยากจะอยู่คนเดียวแล้ว concentrate กับบทหรือว่าอะไรสักอย่างเงี้ยโบ๊ทจะเล่นกับผมน้อยมาก
อืม
แต่ถ้าช่วงไหนแบบเห็นแบบเอ้ย enjoy อยู่อ่ะก็เล่นกันปกติได้ไงครับอย่างที่บอกคือตอนนี้คือ แค่เห็นแล้วว่าเขาเป็นยังไงเราควรจะทำอะไรกับเขาบ้างเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วเราทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
แปลกๆคำถามนี้
เข้าใจไงเข้าใจ
ทำอะไร ทำการบ้านในเรื่องบททำการบ้านในเรื่อง
ไม่รู้ไม่ ครับใช่ครับ
อ่ะไม่มีใครเข้าถามทีอ่ะพี่ถามให้
บท
ครับ
ครับ
เรื่องก่อนๆเนี่ยเขาคาดหวังแบบเป็นซีรีส์แซ่บเวอร์เรื่องเนี้ยจะแบบ มีน้ำจิ้มให้พวกพี่ได้แบบขายบ้างไหมว่าแบบพี่แบบมันซีนแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้บ้างไหม
นปสต่อ
หรอมันก็ไม่ไหวทุกซีนไหมครับ
อ่ะ ว้า
เออ
ย
กูไม่รู้นะ
<laughs>
ไม่ไหวคือเราไม่ไหว
เราไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
ไม่ไหว
อ๋
พ่อ
อ๋อถ้าว่าไม่ไหว
อ่า
อ
คนความน่ารักเขาไม่ไหว
อ่า
ใช่ใช่ไหมล่ะทุกคนดูน่ารักไหมนะครับ
อุ้ยแต่ขอพูดอีกอย่างหนึ่งความเปลี่ยนแปลงของโบ๊ทอีกอย่างหนึงคือ
ครับ
เออเออ
อะไร
โบ๊ทมีวินัยมากๆอย่างที่โบ๊ทบอกโบ๊ทมีวินัยให้น้องๆเห็นใช่ไหมฮะ
อ่า
คือตอนที่ pilot โบ๊ทยังหุ่นไม่แซ่บเท่านี้นะ
อืม อ๋อ
เฮ้ย spoil เลยเหรอ
ก็ไม่รู้ก็บอกแค่นั้นก็อย่างที่บอก
แล้วเราอะหุ่นแซ่บปะ
แซบอะไรครับ
แล้วเขาอะแซ่บไหม
ไม่เรียกอย่าเรียกแซบเรียกเสียดีกว่า
แซ่บมาแล้ว เอ้ย
วันนี้มันมา
เอ
ตื่นใช่ไหมตื่นใช่ไหมวันนี้
อ ตื่น
บอกแล้วไม่สำรวม
สามแยกสามแยก
อ่ะเรียกได้ว่าเราก็ผ่านแบบ
ครับ
ใดๆมาเนาะในการทำงานวงการบันเทิงมันสอนอะไรเราบ้างในการทำงานที่วันนี้เราได้กลับมาจุดเนี้ยอีกรอบหนึ่งที่แบบเฮ้ยมีความคาดหวังของแฟน
สอนความตั้งใจ
ๆอืม
สอนความจงรักภักดีกับแฟนๆที่
อืม
ให้การสนับสนุนพวกเราเนี่ยครับ
อืม
เหมือนว่าพอแฟนๆ support พวกเราเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับแฟนๆให้ดีมากขึ้น
นะ
ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณแฟนๆที่คอย support พวกเราแล้วก็ สอนให้เราโตขึ้นและเก่งขึ้นครับ
อืมเราล่ะ
ใช่ก็จริงๆอย่างที่พี่โอ๊ตบอกเมื่อกี้เลย keyword สุดท้ายก็คือ ทุกๆคนที่ support เราหรือว่าอะไรเงี้ยเขาอยากจะเห็นเราพัฒนาในด้านที่ดีขึ้น ทุกๆอย่างเลยครับการใช้ชีวิต mindset ฐานะหรือแม้แต่ผลงานก็ตามเขาเป็นหนึ่งใน
อืม
แรงบันดาลใจเป็นหนึ่งในแรงผลักดันที่ทำให้เราอ่ะอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆเลยครับ
ให้กำลังใจกันยังไงเวลาแบบเราแบบเฮ้ยเราท้อจังเลยเราเหนื่อยจังเลยเพราะว่าหนึ่งงานเราก็เยอะไปต่างประเทศก็ไป
ครับ
ไพลอตก็เปิดอะไรก็แบบเข้ามาในช่วงที่เราแบบยุ่งมากแต่เราต้องทำมันทุกอย่างเราจัดสรรแล้วเราให้กำลังใจกันยังไงเราทำงานด้วยกันมาเราให้กำลังใจไงเหมือนเชื่อใจกันมากขึ้นด้วยค่ะ
ถ้าคำตอบเดิมของผมเลยก็คือว่าให้กำลังใจของผมกับโบ๊ทอ่ะ มันคือให้กำลังใจกันอยู่แล้ว
อืม
ในชีวิตประจำวันทั่วไปครับแต่ว่าเราจะมีวัฒนธรรมคือก่อนเราจะแยกกัน
อืม
ก่อนเราที่เราจะกลับบ้านกันอะไรเงี้ยเราจะมีการ
อ่า
สัมผัสกันกอดกันอะไรเงี้ยเอ้ยขอบคุณมากมึงขอบคุณมากสำหรับวันนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ถึงรู้ว่าบางคนก็เหนื่อยโบ๊ทอาจจะเหนื่อยจากการถ่ายผมอาจจะเหนื่อยจากการถ่ายอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็ต้องแบบว่าโอเค เรามาให้กำลังใจกันก่อนที่จะแยกกันเพื่อที่จะได้มามีแรงในการทำงานอีกวันนึง
ใช่แล้วผมก็ทุกครั้งที่เรากอดกันผมก็จะบอกเสมอว่าแบบเฮ้ยวันนี้เก่งมากขอบคุณมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ต่างคนต่างขอบคุณกัน
ครับ
อ่ะพี่เห็นเครียดแล้วอ่ะเรามาคุยเรื่องน่ารักหวานๆบ้างละกัน
ได้เลยฮะ
เมื่อกี้ก็ไม่เครียดนะครับ
ใช่เราไม่เคยเครียดเลยนะ
ไม่เครียดหรอไม่เครียดหรอไม่เครียดหรอเอาจะคำถามไหม
<laughs>
ไม่ละไม่ละพี่เมื่อกี้พี่เห็นว่าเหมือนแบบล่าสุดเราได้ทำคอนเทนต์คู่กันนะ
<laughs> ครับผม ครับ
ตรุษจีน เมื่อกี้ไอ้เจมมันก็แบบเหมือนมันมีคอนเทนต์แบบคู่รักอะไรเงี้ยพี่ไม่ค่อยเห็นเราทำแต่ว่าเห็นน้องๆเขาเริ่มทำกันแล้ว
ครับ
เราจะสู้เขาไหมเราจะมีการสู้เขาไหมในเมื่อเราเป็นคู่ number one น้องๆยืนหนึ่งให้เลย เราจะมีมาไหมทุกคนตั้งตารอนะ
คอนเทนต์ออกคู่รักตรุษจีนเหรอครับ
แบบ
ใช
คู่รัก
อ๋อ
่
ตรุษจีนคู่รักคนวาเลนไทน์ใครๆก็มีพี่ไม่ค่อยเห็นเราจะมีไหม
ของผมเนี่ยมันเขาเรียกว่ารักกันลับหลัง
หลังกล้องเหรอหลังกล้อง
หลังกล้องเพราะว่ามีแล้วแบบว่าแฟนแบบว่าอุ้ยมีรูปหนึ่งผมลงไปเนาะช่วงวันวาเลนไทน์แบบหันหลังใส่ถ่ายรูปกันแบบนี้เหมือนงอนกันเลย เขาไม่ได้เรียกว่าไม่งอนกันเขาเรียกว่ารักกันลับหลัง
เอออ๋อ
อย่างน้องๆเขาจะแบบพยายามแบบ ฉันรักกันนะอะไรเงี้ยแบบของเราแบบว่า
เออ
เออ
เราจะชอบให้แบบว่าแฟนแบบเหมือนแอบดู
อ่า
อ่าใช
feel ให้แฟนแอบดูว่าคู่นี้เขายังไง
่ อ่
เออ
อ่ะแล้ว
า
ผมว่า
ยังไง
สนุกกว่าผมชอบแกล้งคน
สรุปแล้วยังไง สรุปแล้วยังไงไหนบอกสิ
<laughs> ครับ ก็ไม่รู้แฟนเห็นว่าไงครับ
อ่า
อืม คิดว่ายังไง
เออ
เออเราจะแบบว่าไม่โจ่งแจ้งในที่สาธารณะเท่าไหร่
เออ อืม
เราจะแบบว่า ถ่ายรูปลงอาจจะเป็นถ่ายรูปเดี่ยวแยกก็ได้แต่จะมีอะไรซ่อนอยู่เล็กน้อย
ไม่รู้
เขา
ในนั้น
ผม
ยังห่วงเราอยู่ไหมเรื่องเกงขาสั้นเขายังห่วงเราอยู่ไหม
จริงๆเนี่ย
มีขาด้วย
เริ่มใส่หรือยังเริ่มใส่
มีขาเรา อย่าง
เริ่มใส่หรือยังหรือเริ่มห่วงหรือยัง
ก็ยังใส่อยู่
ยังใส่อยู่
ก็ยังใส่อยู่แต่ก็เข้าใจเพราะว่า ขี้ร้อน
เป็นคนขี้ร้อนใช่
ใช่ครับขี้ร้อนแล้วก็จริงๆแบบว่าเขาก็ไม่ได้ใส่แบบ เราไม่ได้เป็นห่วงเรื่องห่วงห่วงเนื้อห่วงตัวเขาขนาดนั้นแต่ว่าเราเป็นห่วงเรื่องแบบกาลเทศะ
อ่
หรอ
แล้วแบบภาพแบบกลัวภาพลักษณ์เขาจะไม่ดีใช่ไหม
า เออ แหมใส่เสื้อกล้ามฉ่ำเลยนะช่วงเนี้ยตั้งแต่เล่นกล้ามมาใส่เสื้อกล้ามมากองทุกวันเดินเข้ายิมถ่ายนู่นโนเล่นกล้ามติโจ
เออ เออ เออ
คู่เนี่ยคือห่วงคู่เนี่ยคือห่วงใช่ไหม
กล้าม
ไม่รู้
มันยังไง
มันยังอยู่ไหมเสื้อตัวนั้นกับ
อันเนี้ยพี่ติดใจตั้งแต่คราวที่แล้วนะแล้วยังไม่ตอบพี่เลย
ตัวไหน
ครับ
ตั้งแต่นู้นแถลงข่าวครั้งเรื่องเกงอ่ะ
ยังอยู่ไหมกางเกงตัวนั้นอ่ะ
เก่ง
เรื่องแบบ
เกม
ตรงไหนนะ
ไม่เคยอยู่
ตัวไหนนะ
ใดๆใส่เกงขาสั้นแล้วเขาห่วงกันแบบโซเชียลแล้วแบบ
เป็นขาสั้น
ยังไง
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มบอกแล้วว่าเอ้ยใส่แล้วขาสวยดีก็เลยใส่บ่อย
เออ
เนอะ ว้าว้า
เออ
ผมก็
ไปพูดทำไมเล่า
ไม่เคยห้ามเขาใส่เสื้อกล้ามไง
ใช่ไหม
ไงล่ะ
เขาก็เลยไม่มีสิทธิ์ของเรา
มันไม่แข็งใช่ไหมพี่โบ๊ทมันไม่
ก็
ฮะ
แข็งใช่ไหม
มันคันครับผมแอบเกาหลังแขนพอดีเมื่อกี้เดินมาแล้วมันร้อนแล้วแบบเหงื่อออก
อ๋อ
มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อมันอย่างนี้ตลอดเลย
เออใช่เอ
อ่า
อ
พอมันมีแล้วมันต้องเอาหน่อยครับ
เออ
โอ้โห
เห็นปะล่ะ
บอกแล้วว่าเขาอะพัฒนาแบบร่างกายเขานี่คือแบบโอ้โห เมื่อวานมีซีนที่แบบว่าอาโบทต้องมีถอดเสื้ออะไรเงี้ยเราแบบเฮ้ย ตกใจอะตกใจที่แบบว่า
พุงออก
ไม่ใช่สิ <laughs> ตกใจในการพัฒนาแบบร่างกายที่แบบว่าลีนมากขึ้นแล้วก็แบบดูดีมากขึ้นมากๆเลย
ห่วงไหมอะ
อ๋อแต่คนอื่นได้แค่ดูอะครับ
เออ
คือยังไงจะบอกว่าอ๋อได้จับ
ได้จับ <laughs> อยู่ในซีนไงอยู่ในซีนก็ได้จับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหจี้ขิง
ขิงกันสวยแล้วนะลูกเราก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเรา อ่ะโอเคฝากซีรีส์หน่อย
ครับ
อ่ะ
อย่าช็อตสิ
ครับก็ ขอฝากซีรีส์ KNOT ด้วยนะครับคือพวกเราสองคนตั้งใจทำผลงานในซีรีส์นี้มากๆเลยแล้วก็ทีมงานหลังบ้านคือทำการบ้านมาอย่างดีนะครับพวกเราสองคนก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง KNOT ด้วยนะครับภายในไตรมาสที่3ของปีนี้คาดว่าทุกคนจะได้ดูกันนะครับ
ครับแล้วก็ผลงานอื่นๆนะครับก็จะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆแน่นอนรับรองว่าสนุก
อืม
มันแน่นอนนะครับผมตามสไตล์ของ M4 Entertainment ครับยังไงก็ฝากติดตาม M4 Entertainment เอาไว้ด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใครจะอินเสิร์ตน้องเชิญได้เลยค่ะเดี๋ยวน้องมาเป็น